สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ ข้าวที่เป็นเพลี้ยไฟนะครับ พื้นที่น้ำย่อยข้าวนะครับ ข้างๆเขาปลูกกันแล้วไม่ได้ข้าวนะครับ แต่ของเรามีแต่ข้าวนะครับ แทบไม่เห็นต้นหญ้าเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เป็นพื้นที่ที่มองแล้วชื่นตาชื่นใจครับ มีแต่ข้าวครับ ครับ เนี่ยครับ ใช้กับกิ่งทองและใบหยกของเรานะครับ ในการเริ่มต้นจาก 15 วันแรกครับ ที่กระทบเพลี้ยไฟ แล้วก็ใช้ปุ๋ยใบหยกนะครับ แล้วฉีดพ่นด้วยกิ่งทองครับ สังเกตดูครับ ข้าวพร้อมมากครับ สวยไหมครับ ครับ นี่ครับ กิ่งทองใบหยก ครับ ข้าวประมาณ 1 เดือนครับ พร้อมกิ่งทองใบหยกครับ นี่ครับ ความงดงามของข้าว เริ่มแตกกอมากมายครับ เขียวเต็มแทบจะไม่เห็นร่องน้ำนะครับ ในพื้นที่นะครับ ที่เราใช้กิ่งทองใบหยกนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ มีแต่ข้าวครับ หญ้าไม่มีครับ การดูแลตรงนี้นะครับ คอยดูครับ เรียกว่าเห็นแต่ข้าวครับ สวยงามจริงๆครับนะครับ จะมีบางจุดนะครับ ที่น่าจะเป็นช่วงหัวดอนและโกยดินลงมา ช่วงนั้นจะข้าวจะยังเหมือนขาดความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับเหลืองๆนะครับ ในโซนนี้นะครับ และเดี๋ยวก็จะสม่ำเสมอ เช่นเคยครับ กิ่งทองใบหยกครับ ขอแนะนำนะครับ ในการเริ่มต้นจะลดเรื่องปัญหานะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งและหญ้าต่างๆนะครับ ให้หายไปจะส่งให้หญ้าอยู่ใต้ข้าวอยู่ตลอดเวลานะครับ ครับ จะไม่ขึ้นเหนือข้าวนี่ครับ นี่คือข้าวสวยงามครับ สวยงามไหมครับนะครับให้ดูนะครับว่าที่นี่ตัดสินใจทำนาแล้วก็หว่านข้าวจากที่นี่ประมาณ 200 ไร่นะครับ ขอบคุณครับ กิ่งทองใบหยกครับ สวัสดีครับ